นี่คืออะไรเอามาขายเอามาอวดเอามาโชว์
เอามาขาย ผมขาดอย่างเดียวเลยคือหุ่นยนต์ในเรื่อง
<laughs> อ่า
หนังมันชื่อว่าอภินิหารมังกร8หัวแล้วผมทำรายการตอนเด็กๆขาดไป
อืม
แล้วผมขนลุกเลยตามหาเลย
ตามหาเลยจนเจอ
มี สั่งมาจากญี่ปุ่นด้วย
อืม
บางตัวนะสัตว์ประหลาดเนี่ยในเรื่องเนี่ยครบเลยแล้วก็มีนกด้วยนะ
ครับ
แล้วก็เทปยังไม่ออนด้วยเสือเอาของมาขายซะแล้วขาดหุ่นอ้วนๆตัวเดียวแต่ใครได้ตับนี้ไปถือว่าครบเลยนะ ใหญ่มากนะปีศาจแห่งท้องทะเลหน้าตาน่าเกลียดสุดๆทำเหมือนในหนังเลยอันนี้
ครับ
ปีศาจลาวาอันนี้ นกเทพ ตับนี้นะไม่ได้หาซื้อได้ง่ายๆนะตัวนี้ผมไม่กะขายได้อยู่แล้วแต่คือ
อีกปี
อยากให้รู้ว่ามันจะมีรายการมาแต่ถ้าขายได้ก็ซื้อไปซะเพราะว่าอันนี้มันครบเซตมันไม่เรียกว่าครบเซตขาดพระเอก
ปีเดียว ครับ
แต่สัตว์ประหลาดหายากกว่าพระเอก
อ่า
โอเค ไม่มีผมเอาลงนะเดี๋ยวเทปออนขึ้นมาตามหาให้ควักเลยนะผมบอกไว้ก่อน
เขาบอกใครยังไม่อินจัดได้นะครับเดี๋ยวอินแล้วจะหายากนะ
ตอนเด็กมันไม่เคยมีตอนโตมันเลยอยากได้อันนั้นมันก็ต้องมีอันนี้ก็โคตรอยากได้ ตอนเด็กๆขาด
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโจแจ๊บ
ค่ะ
อ้างแจ๊บครับ
เบ็ตแจ๊บค่ะ
พบกับรายการตอนเด็กๆขาดตอนนี้คลาสสิกสุดๆมันเป็นตอนที่วัยเด็กผมเนี่ยนะอยู่บ้านคุณยาย
ตอนเด็กๆ ครับ
ครับ
เปิดช่อง7แล้วก็นั่งดูหนัง
อืม
ญี่ปุ่นมันเป็นหนังจักรๆวงๆสมัยก่อนจะมีผู้ประกาศ
เออ
รายการต่อไป
เออเออใช่ใช่
พบกับภาพยนตร์วันเสาร์อภินิหารมังกร8หัวพี่เอเค อภินิหารมังกร8หัว
แปดหัวเลยวะ
เปิดหัวเลยเหรอ
พี่แบบชีวิตกูรู้จักแต่มังกร3หัว เนี่ยตอนเด็กๆอ่ะนั่งดูเลย
เออ
คืออะไรวะ
เออ
หนังมันชื่อว่าอภินิหารมังกร8หัว
อ่า
หนังมันเกี่ยวกับพระเอกเป็นเจ้าชายอยู่ในราชวงศ์ของญี่ปุ่นคือเรื่องนี้มันเป็นตำนานของญี่ปุ่นเลย
ครับ
อืม
เกี่ยวกับมังกร8หัว Orochi last boss ในการ์ตูนส่วนใหญ่จะเป็น
อ๋อ Orochi
Orochi จะเป็นมังกร8หัวเรื่องนี้ทำให้เป็นรูปธรรมเลยพระเอกเกิดมาเนี่ยก็ถูกคล้ายๆปุโรหิตใส่ความพ่อมดของกษัตริย์อ่ะ
ครับ
อ่า
มันเป็นอัปมงคล
การากินีบ้านเมืองเอามันออกไปจากราชวงศ์เดี๋ยวนี้
อืม
พ่อมันก็โยนลงหน้าผาเลย
อ้าว
<laughs> แล้วก็มีคนมาเก็บเอาไปชุบเลี้ยง
ครับ
เสร็จปุ๊บ
ถ้าไม่มีคนถ้าไม่มีคนถ้าไม่มีคนเอามาเก็บมาชุบเลี้ยง
ก็เติบ
เอ็นเกมแล้วจบแล้วเออ
เอ็นเครดิตขึ้นเลย
ไอ้เหี้ยนี่ขึ้นเลย
คนที่เก็บมาเลี้ยงไม่ธรรมดา
เออ
เป็นเทพเทพก็เอาไปฝากเลี้ยง
เออ เฮ้ยพล็อตนี้นี่คือแบบจักรวงๆเลย
คลาสสิก แล้วพระเอกเนี่ยก็เติบโตมาเป็นหนุ่มหล่อและจำไม่ได้แล้วก็ถูกเรียกกลับเข้าวังไปมั้งพอกลับเข้าวังไปอ่ะไอเคียปุโรหิตอ่ะก็แบบว่าหาวิธีทางที่จะ
เอาออกไป
ทำร้ายตลอดพ่อมันก็เลยให้ quest ไปปราบกบฏที่ไม่มีทางชนะเสือกชนะ
อืม
อ๋อ
กลับมาก็มาโดนกลั่นแกล้งอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องเนี่ยเขาจะเก็บ item ไปเรื่อยๆแล้วเขาบอกว่าถ้าเจ้านะเก็บแสงได้3แสงนะเจ้าจะเก่งเจ้าจะเทพเป็นผู้กล้าอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
แสง
แสงในเรื่องมันได้หินมาหินแสงกระจกแสงดาบแสง
อืม
อ่าไอเทม
พอได้ครบ ก็จะปราบปีศาจในตำนานได้
อ่า
มันเป็นตำนานของญี่ปุ่นในการก่อสร้างประเทศเขาเลยนะมาอันนี้เรื่องย่อ ดูโปสเตอร์กัน
อืม หนังใช่ไหม
หนังเป็นหนังของโตโฮครับผู้กำกับก็อดซิลล่าเลย
อ๋อเหรอ
มาทำเรื่องนี้ทุนสร้างมหาศาลแต่รายได้สู้ก็อดซิลล่าไม่ได้ผมว่ามันยืดไปหน่อยแต่โดยรวมนะสนุกไปหาดูกันซะ
ไม่ แต่ประเด็นคือบอกว่าก็อดซิลล่ามันยาวนานไงคือมันปูมาจนมันมีฐานแฟนเยอะแล้วเออมันก็เทียบกันยากอยู่
อันนี้เวอร์ชั่นฉายต่างประเทศ
หุย เออจะกำลังจะบอกว่ามันโคตรกรีกเลย
อุ้ย
เขาจะทำเป็นเหมือนฝรั่งฝรั่งหน่อย
เออ
ถ้าจำไม่ผิดนะชื่อภาษาอังกฤษเป็นชื่อ Orochi Eight-Headed Dragon
เฮดด้วยเฮด
อืม
Headed
เฮดเด็ดใช่แปดหัว
Dragon นี่
โอ้โห
น่ากลัวไหม
คิงคิโดล่าต่อกันสามตัว
เกินด้วย อันนี้8หัว
เออ
แล้วในตำนานเขาบอกว่ามังกรตัวเนี้ยในยุคญี่ปุ่นน่ะมันมีจริง
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
อ่ายามาตโนะ Orochi
ๆยาวใหญ่มากเป็นแบบเทพมังกรอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าตำนานมังกรทั่วโลกเนี่ยนะ
มีเหมือนกัน
มันมีหมดเลยแล้วมังกร8หัว7หัวอะไรเนี่ยเหมือนพญานาคบ้านเราเลย
อืม
อืมจริงๆอาจจะเป็นเอเลี่ยนคนละสปีชีส์
เหมือนกัน ใช่
ใช่
แต่อยู่ทั่วโลก
1994เหมือนกันเลย
ใช่มันเดินมันจะพ่นไฟอย่างเงี้ยโอ้ ไฟยิ่งใหญ่มาก
เอ้ยพระเอกขี่นกมาสู้
ขี่นกเหล็ก
นกเหล็ก ร้อนนะถ้าเจอไว้
นกย่าง
ไม่ต้องห่วง
<laughs> เออ
มันขี่แป๊บเดียวเพราะว่าไฟพ่นปุ๊บแม่งก็ตกแล้ว
เออ
เออ
อ๋ออืม
อันนี้เป็นแฮนด์บิลเขานะ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้
ทำไมดูจีนๆหน่อยแฮะ
จะบอกว่าการแต่งกายมันจะคล้ายๆจีนแต่มันก็จะเป็นญี่ปุ่นนะเทพ
อืม เนี่ยดูจีนมากเลยอ่ะ
ญี่ปุ่นหน่อยเหมือน คล้ายๆอันนี้แผ่น DVD อันนี้ภาพในหนังคือตอนเด็กๆอ่ะก่อนที่ผมจะได้ดูอภินิหารมังกร8หัวเคยซื้อหนังสือถ้าจำไม่ผิดจะ
เออ
A Club หรืออะไรสักอย่างน่าจะ A Club มันมีไอ้หุ่นเนี้ยแล้วผมไม่รู้มันคือหุ่นอะไรเว้ย
อ่า
เท่มากปกติหุ่นเราจะเห็นผอมๆอะไรนี้มันจะอ้วนๆหน่อยแล้วก็มีไอ้มังกรอย่างเงี้ย และยุคนั้นสมัยนั้นน่ะมันไม่มีอินเทอร์เน็ตสิ่งที่เราจะรู้ได้ก็คือหนังสือ
ใช่
อืม
แล้วหนังสือมันก็มีแค่รูปแล้วมันไม่ได้บอกว่ามันคืองานอะไรอ่ะมันเป็นรูปที่ถ่ายในงาน toy show อ่ะ
เออ
ก็เก็บฝังใจถึงตอนนั้นน่ะดีไซน์มันเท่จนมาได้ดูอ่ะแล้วพี่บอกกูได้ดูแล้ว
อืม
ตัวนี้นี่เองที่ตามหามานาน
ใช่อันนี้เป็นหนังสือรวมสเก็ตรวมดีไซน์ เดี๋ยวเรื่องนี้ผมต้องไปตามหานี่กว่าจะมาเป็นหุ่นตัวนี้เขาดีไซน์กันมาเยอะแยะเลยตั้งแต่ร่างผอมร่างชุดเวอร์เวอร์
เออจะบอกอยู่ว่ามันตันๆหน่อยเนาะ
หรือจะเอาไดมาจินมาเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ปีกก็มีหลายดีไซน์จนมาได้ทรงนี้
เออ
โอ้โห
นี่สเก็ตตอนสู้กันต้องทำยังไงนะ
โหสกิลตอนสู้โคตรเท่เลยว่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ตัดหัวขาดหมด
ใช่อันนี้ภาพในหนังตูมตามอยู่นะมีดาบเลเซอร์ด้วยนะมี
อืม
อืม
หอกเลเซอร์ด้วยนะ
อืม
ก็มี CGI เข้ามา
นี่สนุกเลย
แล้วก็พร้อมกับหุ่นด้วย
ใช่มาดูของเล่นกัน
มีของเล่นด้วยเหรอ
ผมขาดทุกตัว
คือเป็นหนังที่มีของเล่น
ก็เหมือนก็อดซิลล่าไงมีของเล่นของเล่นไม่เยอะด้วยสามารถปิดลายได้เลย
<laughs>
แต่ต้องตังถึงหน่อยดูมือนะตังถึงหน่อย
อืม
<laughs> อันนี้ไม่ใช่แบงค์พันนะบัตรเครดิตรวมกันตรงนั้น หลายใบหน่อย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวก่อนเคยเห็นไหมในประเทศไทยจริงเหรอ
เคยเห็น เคยเล่น
เคยเล่นด้วย
เล่นของเพื่อนอีกแล้ว
โอ้โหเพื่อนมีอีกแล้ว <laughs> คือไอ้ที่พี่โจเคยเล่นไม่เท่าไหร่แต่เพื่อนมีอีกแล้วเนี่ยตกใจ
อย่าเรียกเพื่อนเลยเรียกใครก็ไม่รู้ที่โรงเรียนดีกว่า
เออ
อ่าอ่าอ่า
เออ
มันก็ถือบินไปบินมานั่นแหละ
โอ้เด็กรวย <laughs> เด็กโรงเรียนรวยนะเนี่ย
สิ่งที่ผมเห็นตอนเด็กนะครับคือตัวนี้
อ่า
เป็น soft นุ่มๆ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ผมมาเจอมือสองเยอะแต่สิ่งที่ขาดเลยอ่ะคือดาบ
โอ้ยดาบมันหายอยู่แล้วดูมันแพ็คมาสิ
โห
เนาะและ packaging ไม่มีนะมีแค่นี้เลย
เออ
ก็คุ้มคิวพลาสติก
ไม่มีใช่แล้ว
ไม่มีด้วย
เออ
ก็จะห้อยอยู่ในห้างผมเคยเห็นห้อยอยู่ในห้างด้วย
โอ้โห
บันไดทำไมทำอย่างนี้
เหรอ
ถ้า soft ของเล่นเป็นแบบนี้ ไม่มีถุง
ไม่ใส่ถุงให้หน่อยวะ
แล้วเวลาขนส่งมันจะใส่ถุงมาปะวะ
มันถึงเป็นรอยไง
เออมันถึงเสียดสีมันถึงพัง
soft ดีๆอ่ะ soft ที่แบบกิ๊บกิ๊บอ่ะมันถึงแพงไง
อืม
soft สัตว์ประหลาดนี่ยิ่งจบเลยนะอุลตร้าแมนเนี้ยไม่เคยมีกล่องนะครับแต่ตัวเนี้ยผมจะซื้อก็ต่อเมื่อมันมีดาบเท่านั้น
อืม
เจอบ่อยเจอบ่อยแต่สภาพเยินมาเลยนะซึ่งสภาพผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วสมมติว่ามีดาบเปล่าๆมาถ้าไม่เห็นรูปเนี้ยก็ไม่รู้ดาบอะไรเหมือนกันนะ
ผมว่า <laughs> เห็นดาบอย่างนี้ผมตีเลยดาบจีน
นะ
<laughs> กระบี่ชัดๆเนี่ย
อันนี้ soft ใช่ไหม
เออ
ส่วนอันเนี้ย
วิ
ไม่รู้ว่าใช่ HH Monster เปล่าเป็นตัวต้นแบบหรืองาน custom หรืออะไรไม่รู้มันมีจุดขยับเลยคิดว่าน่าจะเป็นงาน
เหรอ
custom ไม่ก็งาน HH Monster ที่เป็นตัวต้นแบบ
อืม
อืม
แต่ถ้าทำออกมานะซื้อไม่ได้อยู่ดี
<laughs>
มันน่าจะ 7-8 พันแหละอันนี้
โอ้ยเท่ว่ะ
มีกล่อง
ปิดตรงนี้เนี่ย
คิงกิโดล่าเลย แต่เอาหัวมาต่อกันนะเป็นรีทัช
<laughs> คิงกิโดล่า
อันเนี้ย
ครับ
เป็นกล่องมังกร8หัว soft มันจะหันหลังอย่างนี้
อ่ะทำไมอ่ะ
อ้าวหันหน้ามากล่องก็ใหญ่ดิ
หันหน้ามากล่องมันยาว
อ๋อเออว่ะ
และการหันแบบเนี้ย
เออ
เออ
ข้อเสียของมันคือ soft อ่ะคอจะแตก
เออ
อืม
ผมเจอตัวเนี้ยสภาพไม่ดีนะแต่คอแตกเกือบทุกตัวเลย
ครับ อืม
ถ้าเข้ามาเมืองไทยอ่ะมันจะไม่มีกล่องเว้ยมันจะมาเป็นอย่างนี้เป็นพวงๆนี้แล้ววางอยู่บนชั้นของเล่นจัดอยู่ในเซ็ตรวมกับสัตว์ประหลาดอุลตร้าแมน
อืม อืม
ผมเคยเดินห้างบางลำพู เดอะมอลล์โรบินสันสมัย20 ปีที่แล้วอ่ะมีขายอยู่
อืม
อืม
1,000 กว่าบาท
ในสมัยก่อนอ่ะพันกว่าบาทถือว่าแพง
แพง
แพงมากแพง
มากๆเลยนะ
แพง
มากแบบมากที่สุดเลยอ่ะ
มาก มาก
เออ
แล้วมันเป็น soft ด้วยแล้วสีไม่สวยแต่จริงๆอ่ะตัวเนี้ยถ้าผมจะซื้อนะผมต้องการกล่องนี้อยากได้กล่องมาก
อืม
อ่าแล้วข้างในกล่องมันเป็นยังไง
นี่
อันนี้เหรอ
แล้วก็ flip มาจะเห็นว่าขามันพับ
อ่า
มันหมุนได้
แล้วก็พับมาด้านหน้าแล้วก็โยกหัวมา แล้ว soft ยุคนี้เนื่องจากคอมันยาวมากแล้วมันใหญ่คอมันจะตกแบบนี้เอาไดร์เป่านะแล้วให้มันชูขึ้นมาจะสวยมาก
อันนี้คือตัวเดียวกันในกล่อง
ตัวเดียวกันครับ
แต่ไอตรง soft ข้างนอกคือคนละตัว
ตัวเดียวกัน
แต่อันนี้คือขายในไทย
อ๋อแต่ขายที่ญี่ปุ่นมีแพ็กเกจอหย่างวะ
ใช่
ก็เหมือนกับว่ามันเปลืองที่อะไรอย่างเงี้ยมั้งเปลือง shelf อ่ะเขาเลยเอากล่องออกแล้วก็ไอหัวอันเนี้ย
ใช่ ครับ
ทุกคนน่ะเก็บไปนานๆหัวมันจะเหี่ยว
มันเรื่องปกติตามแรงโน้มถ่วง
ก็ดัดๆเอากันได้นะ
ครับ
นี่หน้า detail ไม่แย่นะคือแค่สีมันแย่เฉยตัวเนี้ยถ้าเอามาลงสี realistic อ่ะผมว่าสวยเป็น soft อีกตัวหนึ่งที่สวยมากๆเลย
อืม
ตอนหาข้อมูลนี่ขนลุกไปเลยนะ
<laughs>
อยากได้
<laughs>
เคยเห็นคนอยากหย่ามือแม่งจิกคีย์บอร์ดเงี้ยแล้วก็มองซ้ายมองขวาเงี้ย
อันนี้คนอยากของเล่น
เชี่ยขายตัวอะไรทิ้งดีวะ
อ๋อ
<laughs>
มองซ้ายมองขวาคือขายตัวอะไรทิ้งดี
ขายตัวอะไรทิ้งดีวะมาซื้อตัวนี้
เพื่อมาแลกกันอ่า
แล้วก็จะมีของเล่นตัวเล็ก
ค่ะ
ที่แถมขนมมาด้วย
SD
โอ
มีเปล่าไม่รู้
้
แต่ในมันดาราเกะมีอย่างเงี้ยหลายสีเลย
เหรอ
อืม
อย่างนี้ก็อยากได้เหมือนกัน
ครับ
เห็นอย่างเงี้ย
อืม
กล่องอย่างเงี้ย ตัวแค่นี้เองนะ
อะ
เล็กๆใช่ตอนเนี้ย
ตัวจิ๋วเองเหรอ ถ้าแถมขนมอะเนาะ
4,000 เยน
โห
ก็1,000
1,000 กว่าบาท
อืม
ก็แพงอยู่นะ
ก็แพงดิ
แพง ตัวแค่นี้
เฮ้ยแต่ญี่ปุ่นต้องยอมรับเลยว่ามันเก็บกล่องดีจริง
ดี
เออ
แม่งมีกล่องเฉยเลยอันนี้ผู้ร้ายอีกตัวหนึ่งมันจะมีตอนที่พระเอกอ่ะ
เก็บเบล
เก็บเบล
<laughs>
นางเอกแม่งโดนบูชายันอยู่เป็นปีศาจลาวา
เออ ครับ
พระเอกก็ไปสู้กับไอ้ตัวนี้แหละ
อ่า อุ้ยยิงธนูสามดอกด้วยนะ
มือมันเนี่ย กลายเป็นธนูได้
อืม
อ๋อ
ภาพตอนนั้นน่ะที่ดูในทีวีคือสวยมากแล้วพี่ก็คิดณตอนนั้นเฮ้ยมันจะเอาดอกธนูมาจากไหนวะ
อ่า
นิ้วมันอะยาว กลายเป็นดอกธนูแล้วก็ยิง
เฮ้ย
โอ้โห
ตอนแรกนึกว่าหยิบลูกธนูสามดอกมาไม่
ไม่นิ้วเลยอันนี้
นิ้ว
soft
ครับ
ตัวนี้ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ไม่สวย
อืม
ต่อมาพระเอก
ตัวนี้มันน่ากลัวว่ะ
ตกน้ำ
อืม
นางเอกก็ลงไปช่วยแล้วก็เจออีกตัวเนี้ยอยู่ใต้ทะเลตอนเด็กๆอ่ะกลัวมาก
อืม
ไม่น่ากลัวจริง
เออ
หน้าตาน่ากลัว
ดูดิ
เออจริงจริง
น่ากลัวจริง
เป็นปีศาจอยู่ในทะเลของเล่นน่ากลัว
ที่ตัวนี้มันน่ากลัวจริง
น่ากลัว
โอ้โหน่ากลัว
เอ้ยเฮ้ยลืมบอกว่า soft อ่ะไอตัวหุ่นกับตัวมังกร8หัวยังพอเคยเห็นนะ ตัวเนี้ยไม่เคยเห็นเลยตัวเนี้ยก็ไม่เคยเห็นเลย
เออ
และเบิ่มเทิมเลยนะแล้วก็มีนี่ คนศิลปินชื่นชอบก็เลยเอาไปวาด
น่ากลัวหนักกว่าเดิมอีก
อ๋อนี่วาดเหรอ
สวยนะ
สวยสวย
และยังไม่พอ มันมีอันนี้เป็นเรซิน
โอ้โหอะไรเนี่ย
kit
เฮ้ย
ของโตโฮเลย
โอ้โหด้วย
มังกร8หัวแบบสวยๆตอนแรกผมว่าผมจะบิดตัวนี้แล้ว
อืม
แม่งต้องสวยอลังการแน่นอนดูสเกลกูจบเลย
อุ๊ย
วิเท่านี้
มันแค่เล็กนิดเดียวเอง
เอาให้ดูเอาให้ดูเนี่ย สูงกว่านี้หน่อยนึงขายอะไรรู้ไหม
จบ ไป
20,000 เยน
โอ้โห
เกือบหมื่นน่ะรวมส่งก็น่าจะเกิน
เกิน
ก็เลยพับโครงการนี้ไปเก็บเป็น JPEG เอาแต่สวยหลังจากที่ผมเจอตัวเล็กแล้ว
ครับ ครับ
ผมก็คิดว่ามึงต้องมีตัวใหญ่สิวะ
อืม
แล้วเป็นยังไง
นี่ไปเจอรูปนี้
อ้าวซอฟต์บนล่มเลย
ไม่ใช่ soft เป็นเรซิน
อ๋อเรซินเหรอ
ก็ไปดูใบประกอบโหแม่งยิบมากนี่คือเขี้ยวนะ
<laughs>
<laughs> นี่คือเขี้ยวนะ
โอ้
ต้องมาตัดเขี้ยวทีละอันแล้วมานั่งต่อไปดูราคา
ครับ
<laughs> ประมูลกันอยู่
แสนกว่าเยน
300,000 เยนยังไม่
โอ้โห
โห
จบเลย
กูว่า
300,000 เยน
ให้แสนกว่าเยนนี่ก็ตึงนะเต็มที่แล้วนะเมื่อกี้เนี่ยไป300,000เลยเหรอ
ก็คือประมาณแสนกว่าบาท
แสนอืม
เออ
นี่
อ๋อคือตัวนี้เหรอ
ตัวนี้คือตัวที่เสร็จแล้ว แล้วเขาก็ขายเว้ยเขาขายอยู่ 450,000 เยนมั้งแล้วก็มีขายไปแล้วด้วยขายไปแล้วอยู่ที่ 700,000 เยน
โอ้โห
700,000 เยนมันไม่ชัดภาพไม่ชัด
ครับ
คือเมื่อก่อนมันไม่ฮิต
แต่คือตัวเดียวกัน
มันเป็นหนังไม่ได้ทำเงินน่ะแต่มันอยู่ในความทรงจำของคนเพราะว่าดีไซน์มันดี
เออ
อืม
อืม
และเอฟเฟกต์สมัยนั้นมันก็ใช้ได้เลย
เพิ่งมายอมรับกันตอนหลัง
ซีนปรากฏตัวไอ้ตัวเนี้ย8หัวเนี่ยท้ายๆเรื่องเลยนะ
อ้าวเหรอ
พี่ก็นั่งดูอยู่นานเลยอ่ะกว่าจะเจออ่ะ แต่เจอก็กลัวเลยน่ากลัว
<laughs> เออ
เพราะผู้ร้ายอ่ะ
เออต้องไปดูแล้วว่ะ
ผู้ร้ายมันแปลงร่างผู้ร้ายเป็นอัศวินแปลงร่างเป็นไอ้ตัวเนี้ยแล้วซีนที่ battle กันน่ะมันซัดกันบนดวงจันทร์
โอ้โหไปดวงจันทร์เลยเหรอ
โอ้โห
เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าลงมาโลกโลกระเบิดแน่
อืม
ตัวมันใหญ่
เพราะว่าในอดีตการตัวเนี้ยเคยลงมาโลกทีนึงแล้ว
อืม
โลกระเบิดสัตว์สูญพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยมนุษย์ตายหมดเลยตัวนี้เขาเลยไป fight กันบนดวงจันทร์
อ่าอืมตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยใหญ่ดิ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตรงนี้น่าเกลียดมากเนี่ยดูดิ
อี
เกิดอะไรทำอย่างเงี้ย
มีตรงนี้เหมือนที่ก็อดซิลล่ามันเวลาจะบีมเลยนะ
ย้อยย้อย
มันท้องมันเนี่ย
ย้อยย้อยความย่นอะไรอย่างเงี้ยสวย
เนี่ยอี
เนี่ยหลังเหลืองเนี่ยสวย
ปูดมากโคตรแบบ monster เลย
เหมือนรากไม้โบราณ
เออ
ดูหน้าก็สวยแต่ตัวนี้เสียงเดียวเพ้นตาไม่สวย จบไปแล้วนะครับกับอภินิหารมังกร8หัว
อ่า
ใครมีความทรงจำเรื่องนี้อยากจะเล่าได้เลยเดี๋ยว
ครับ
อืม
ไปนั่งคุยด้วยเอ้ยลืมผมอะเคยเห็นของเล่นนกด้วยนะ
เหรอ
แต่หาไม่เจอหาไงก็หาไม่เจอมันเป็น soft หรือมันเป็นพลาสติกไม่รู้ว่ะแต่เคยเห็นแบบไม่ครบอ่ะตามท้องตลาดคลองถมอะไรอย่างนี้แหละ
ห้องหนุ่มมีด้วยเหรอ
นี่คลองถมจะมีอะไรอย่างนี้มาเสมอ
อู้
คลองถมนะครับกลับมาเปิดหลังจากยุคโควิดอย่างยิ่งใหญ่นะครับทุกคนควรใส่หน้ากากนะครับแล้วก็ล้างมือตลอดเวลา
อืมพกสเปรย์แอลกอฮอล์ไปด้วย
อ่า
วันเสาร์ 5:30 เปิดแล้ว
อืม
ปิดเที่ยงคืน
ครับ
ไปเดินกันได้
ค่ะ
ผมไปมา2 อาทิตย์ติดแล้วโดน 2 อาทิตย์เลย
เจอ <laughs> เจอของเด็ดๆเยอะ
รู้ได้มาเยอะเลย
อาทิตย์ก่อนกลับมาจากมหาลัยอย่างเหนื่อยมีการบ้านที่ต้องทำโจถามไปของถมบ้าเขาบอก
<laughs>
ไปเลยพี่แล้วก็ขับรถออกไปเลยอย่างเร็ว
เออ ไปคนเดียวด้วยเออ
ไปเลยตัดสินใจฉับไวแล้วก็ไปเลย
ฝากติดตามพวกเรานะครับในช่อง
ครับ
JAB Studio ทั้งใน Facebook YouTube TikTok นะครับ search JAB Studio เจอทุกที่
ครับ
อย่าลืมนะครับ JAB Premium Grace รักของเล่นชอบของเล่นนะครับต้องดูแลมันด้วย
เออ
soft เก่าๆเนี่ยเช็ดได้เป็น100ตัวเลยนะ
เออ
สวยปิ๊งเหมือนออกจากโรงงานเลย
โห บอกเลยว่าโดโจสโตอ่ะทั้งโดโจสโตอ่ะ
โดยโจโตทั้งหมดน่าจะ2 กระป๋อง
ใช่
ไปหาซื้อได้ที่ร้านโดโจสโตก็มี
Shopee ก็มีนะ
ครับร้านหยินหยางก็มี
หรือว่า inbox มาในเพจ JAB Market ก็ได้ค่ะ
ครับผม
ใช่
ฝากด้วยนะคะเพราะว่าสิ่งนี้จะทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นและมีเงินเอาไปทำทุนอย่างอื่นที่แบบซื้อไฟซื้อกล่องซื้อเมมซื้อใดๆก็ตามเพื่อมาพัฒนาช่องต่อไปค่ะ
ใช่
ขอบคุณครับแค่นั้นแหละ
<laughs>
ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีคร
สวัสดีคัร
บ
สวัสดีค่ะ
ับ